สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Judgement Tarot เหมือนเดิมนะคะ วันนี้ก็อยู่กับเมย์นะคะ เหมือนเดิมใครที่ติดตามอยู่แล้วเนี่ย ก็ ขอบคุณมากๆนะคะ ส่วนคนที่เข้ามาใหม่นะคะ ก็ยินดีต้อนรับ นะคะ ใครอยากดูดวงส่วนตัวปรึกษาส่วนตัวนะคะ รบกวนแอดไลน์ ไอ ดี ที่เมย์ให้ไว้ใต้คลิปมาได้เลย หรือว่าคลิกลิงก์ก็ได้นะคะ คลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปการดูดวงความรักนะคะ ของชาวราศีธาตุดินนะในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนพฤษภาคมนะคะ เป็นการดูแบบภาพรวม คงไม่ได้เน้นไม่ได้เจาะจงท่านใดท่านหนึ่งเป็นพิเศษนะคะ อะไรที่ฟังแล้วสบายใจก็เก็บไว้อะไรที่ฟังแล้วไม่สบายใจก็ ทิ้งไว้ตรงนี้ได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันในการทำคลิปนะคะ ขออภัยด้วยนะคะที่หายไปประมาณเดือนหนึ่งเพราะว่า งานเมย์ค่อนข้างยุ่งมากๆนะคะ ก็คือตอนนี้กำลัง อ่าดิวอยู่กับงาน <laughs> ทำอยู่สองบริษัทนะคะ ก็ค่อนข้างยุ่งเนาะ โอเคค่ะนะคะ เพื่อไม่ให้เสียเวลา มาเริ่มกันเลยนะคะสำหรับความรักของชาวราศีธาตุดินในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนพฤษภาคมนะคะ เราจะมาดูพลังงานกันก่อน ว่าพลังงานของชาวราศีธาตุดินนะคะ หรือความรักของชาวราศีธาตุดินเนี่ยเป็นยังไงนะคะ ภาพรวมนะ เป็น financial constraint นะคะ บางคนตอนนี้ชาวราศีธาตุดิน ถ้าไพ่ใบนี้มันเป็นเรื่องของความรักเมย์มองว่าพลังงานที่คุณได้ หรือพลังงานที่คุณมีมันคือคำว่าไม่เติมเต็ม นะคะ อยู่กับความสัมพันธ์ที่มันไม่เติมเต็ม หรือมีความสุขบางสิ่งบางอย่างที่มันขาดหาย อะไรที่คุณอยากได้คุณไม่ได้ อะไรที่คุณต้องการมัน อ่า มันไม่ได้อยู่ในจุดที่ อ่า คุณคาดหวังไว้นะคะ หรือบางคนตอนนี้กำลังเผชิญปัญหาเรื่องของการเงินก็ได้นะคะ ไพ่หมายเลขสิบสามนะคะ ต่อไปเป็นไพ่ bless นะคะ หมายเลขยี่สิบสอง ใต้สำรับเป็น come to the edge เมย์มองว่าตอนนี้พลังงานของชาวราศีธาตุดิน ถ้า เรื่องราวที่คุณเจออยู่ตอนนี้นะคะ เป็นเรื่องราวที่ทำให้คุณไม่สบายใจหรือรู้สึกว่าไม่เติมเต็ม สิ่งนั้นน่ะกำลังจะจบไป กำลังจะหายไปในช่วงครึ่งเดือนแรกนะคะ แต่ว่าก็อาจจะยังไม่หายไปเลยนะคะ ถ้ามีปัญหาเรื่องของการเงิน ก็เดี๋ยวจะค่อยๆดีขึ้น บางคนอาจจะได้โชคลาภอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ มันเหมือนมันเป็น คำอวยพรอะไรบางสิ่งบางอย่าง หรือเป็นสิ่งดีๆที่คุณกำลังจะได้นะคะ แบบไม่คาดคิดแบบไม่คาดฝัน หมายเลขยี่สิบสอง อาจจะเป็นในเรื่องของความรัก เนื่องจากเรื่องนี้เป็นเรื่องของความรักเนาะ หมายเลขยี่สิบสอง เป็นหมายเลขคู่ค่ะ หมายว่าเกี่ยวกับเรื่องคู่เรื่องความรัก บางคนมีโอกาสจะได้เจอเนื้อคู่นะคะ หลังจากที่ผ่านความสัมพันธ์หรือเรื่องยาว เรื่องราวที่มันไม่ค่อยดีเรื่องของความรักมาก็ได้นะคะ ในช่วงครึ่งเดือนแรก เมย์มองว่าคุณจะมีโชคดีนะคะ เข้ามาในของ อ่า ในส่วนของธาตุดินนะคะ โอเค ต่อไปนะคะ เราจะมาดูพลังงานของชาวราศีธาตุดินนะคะ ของคุณกันโดยการใช้ ไพ่ทาโร่นะคะว่าพลังงานของคุณเป็นยังไงบ้างนะ จะเป็นพลังงานของชาวราศีธาตุดินนะคะ ว่าตอนนี้พลังงานของคุณเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ก็อาจจะไม่ได้ตรงกับทุกท่านนะ อย่างที่พี่บอกไปว่ามันเป็นการดูแบบภาพรวมนะคะ อ่ะโอเคเริ่มเลยสำหรับพลังงานของชาวราศีธาตุดินนะคะ ตอนนี้พลังงานของชาวราศีธาตุดินเป็นอย่างไรบ้าง Ace of Pentacles นะคะไพ่ในเรื่องของการเงินนะคะ การเริ่มต้นใหม่ การโชคดีเรื่องของการเงินกำลังจะเข้ามานะคะ The World นะคะ เป็นการเริ่มต้นใหม่อะไรบางสิ่งบางอย่างนะ จุดจบ เดี๋ยวเมย์ขอดูต่อ The Sun ว้าว The High Priestess อีกหนึ่งใบค่ะ um, Three of Wands พลังงานของคุณตอนนี้เมย์มองว่าคุณอาจจะรู้สึก มันมีความรู้สึกบางสิ่งบางอย่าง ว่าคุณเองกำลังรู้สึกว่าชีวิตคุณเองกำลังจะเปลี่ยนแปลง ไปในทิศทางที่ดีขึ้น ถ้าคุณมีความรู้สึกนี้ไพ่มันขึ้นมาย้ำนะคะว่าใช่เนาะเมย์มองว่ามันเป็นไพ่ High Priestess อะลึกๆอะจิตใต้สำนึกคุณสัญชาตญาณคุณรู้อยู่แล้วนะคะ ว่าชีวิตคุณตอนนี้กำลังจะดีขึ้น แต่จะต้องใช้เวลานิดนึงพลังงานของคุณค่อนข้างดีนะคะ บางคนกำลังปรับพลังงานตัวเองให้ไปอยู่ในจุดที่ที่ดียิ่งขึ้นนะคะ จบอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันเป็นพลังงานเดิมๆ พลังงานแย่ๆนะคะ อาจจะไม่ใช่แค่เรื่องของความรักก็ได้ ตอนนี้พลังงานของคุณดีนะคะ หรือถ้าในอดีตที่ผ่านมาไม่ดี ตอนนี้พลังงานของคุณกำลังจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นไพ่ Major Arcana ขึ้นมาทั้งหมด สาม ใบนะคะ ไม่ว่าสิ่งดีๆที่คุณกำลังจะกำลังจะได้เจอในชีวิตนะคะ สิ่งที่มันกำลังจะเปลี่ยนแปลงโอกาสที่กำลังจะเข้ามาใหม่ในชีวิตคุณ จะเป็นอะไรที่เมย์มองว่าน่าจะเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจำเป็น ไม่ใช่จำเป็นสิ น่าจะเป็นเรื่องที่ค่อนข้างใหญ่ๆ และเป็นเรื่องเด่นๆนะคะ แล้วก็เป็นเรื่องที่ดีมากๆด้วยที่กำลังจะเข้ามา บางคนเป็นไปได้ว่าไพ่ขึ้นมาลักษณะเนี้ยคุณอาจจะได้เจอคนที่เป็นคู่ของคุณจริงๆ อาจจะเป็นคนที่เป็นคนคนสุดท้ายของคุณก็ได้นะ ขอดูต่อ ขยายไพ่หนึ่งเหรียญค่ะ สี่ไม้เท้า การแต่งงานนะคะ การพบความสัมพันธ์ที่มันชัดเจนที่มันถึงขั้นแต่งงานอะ บางคนคุณอาจจะได้บ้านนะคะ ได้ที่ดินนะคะ ในปีนี้นะ หรืออาจจะเป็นช่วงปลายๆปีได้ ไพ่ The World ค่ะ ขยาย Six of Cups การวนกลับมาของอะไรบางสิ่งบางอย่าง พลังงานของคุณดีอะ เหมือนคุณเองตอนนี้กำลังดึงดูดนะคะ สิ่งดีๆเข้ามา ถ้าตอนนี้พลังงานของคุณเป็นด้านลบอยู่ เมย์มองว่าขอให้คุณเนี่ยพยายามเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีนะคะ เปลี่ยนเป็นคนคิดบวกนะคะ พยายามรักษาตัวเองให้เป็นพลังงานบวกเสมอ เพราะเมย์มองว่าอะไรที่มันปล่อยออกไปอะ คุณจะดึงดูดสิ่งนั้นกลับมา ถ้าคุณปล่อยพลังงานพลังงานด้านลบมีโอกาสที่คุณอาจจะดึงดูดสิ่งลบๆเข้ามานะคะ ไพ่บอกว่าจริงๆแล้วตอนนี้ชีวิตคุณกำลังจะดี คุณกำลังจะมีสิ่งดีๆเข้ามาทั้งเรื่องงานเรื่องเงินแล้วก็เรื่องรัก ขอแค่ตอนนี้คุณเปลี่ยนพลังงานตัวเองให้เป็นคนคิดบวกนะคะ อะไรที่มันจบแล้วจบไปนะ ถ้าไม่ดูจากไพ่เพราะพลังงานที่คุณกำลังจะมีนะคะ หรือว่าพลังงานของคุณตอนนี้ที่มีอยู่ หรือสิ่งที่คุณกำลังจะได้เจอ มันกำลังจะเป็นเรื่องที่ดีมากๆ บางคนอาจจะหมายถึงคนเก่าๆนะคะ เรื่องราวเก่าๆวนกลับมา หรือบางครั้งอาจจะเป็นการ reunion ของ soulmate หรือคนที่เป็นคู่ของเราก็ได้นะคะ ขยายไพ่ The Sun ค่ะ Knight of Wands บางคนถ้าตอนนี้นะคะ มีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงเรื่องของการเดินทางต่างประเทศ มีโอกาสประสบความสำเร็จ คนที่เข้ามาอาจจะเป็นชาวราศีธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนูนะ ช่วงนี้นะคะ เซนส์ของคุณแรงมากๆ ขยายไพ่ High Priestess ค่ะ ไพ่ King of Swords ถ้าอยากจะตัดสินใจอะไรเชื่อเซนส์ตัวเองได้เลย เซนส์ของคุณจะช่วยให้คุณตัดสินใจได้ดีขึ้นนะคะ แล้วก็วางแผนชีวิตได้ดีขึ้นในช่วงนี้ สามไม้เท้าค่ะ ขยายเป็นไพ่ Page of Cups อาจจะเป็นคนไกลๆนะคะ ที่เข้ามา ไม่มองว่าอาจจะไม่ใช่คนใกล้ตัว คนไกล คนเดินทางนะคะ คนที่จะต้องเดินทางตลอดเวลานะคะ จะเข้ามาหาคุณในช่วงนี้เนาะ ใต้สำรับเป็นอะไร Page of Wands อาจจะเป็นคนที่มีอายุน้อยกว่าได้นะคะ พลังงานของคุณตอนนี้แม่มองว่ากำลังดึงดูดสิ่งใหม่นะคะ สิ่งที่เป็นสิ่งที่ดีนะคะ โอกาสดีๆเข้ามา แต่ว่าคุณจะต้องจบนะคะ ก็คือจะต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองหรือเปลี่ยน mindset ตัวเองตอนนี้ก่อนนะคะ เพื่อให้ได้รับ เพื่อให้คุณเองเนี่ยได้รับสิ่งที่ควรคู่ควรจะได้รับจริงๆแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ มันเป็นเรื่องเนี่ยพลังงานของคุณตอนนี้นะคะ มันเป็นการดึงดูดสิ่งใหม่ๆนะคะ เข้ามาในชีวิต แล้วก็อีกใบหนึ่งเป็นไพ่ The Hierophant มันเกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้นะคะ หรือพลังงานของจักรวาลก็ได้นะคะ ไพ่ใบนี้ไพ่บอกว่า เมย์มองว่าถ้าคุณเองเปลี่ยน mindset ของตัวเองเมื่อไหร่นะคะ หรือเปลี่ยนความคิดนะคะ ให้เป็น positive ได้เมื่อไหร่ ชีวิตคุณจะดีขึ้นมากๆ แล้วก็ดีขึ้นแบบก้าวกระโดดนะคะ ใน ในทุกๆเรื่องนะ มันคือลักษณะนี้ เอ่อ ถ้าดินบางคนในอดีตที่ผ่านมา เมย์มองว่าคุณน่าจะผ่านในเรื่องของการสูญเสียอะไรบางสิ่งบางอย่างมาค่อนข้างเยอะนะคะ บางคนอาจจะรู้สึกว่าท้อหรือรู้สึก มีความคิดด้านลบอยู่ไพ่เหมือนขึ้นมาให้กำลังใจแหละว่าเออขอให้แบบพยายามคิดบวกนะคะแล้วคุณก็จะดึง จะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามานะคะอย่าท้อเนาะ อ่ะโอเค ต่อไปนะคะจะเป็นคนที่มีคนที่ดีลอยู่แล้วนะคะหรือคนที่มีคนที่คุยด้วย มาดูกันว่าเขาคนนั้นเนี่ยคิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณนะคะ Ten of Cups สิบถ้วยนะคะ Page of Pentacles คนคนนี้คิดและรู้สึกอย่างไรกับชาวราศีธาตุดินคะสองถ้วย Two of Cups ไพ่ดีทั้งสามใบเลยนะ The Hermit อาจจะเป็นชาวราศีธาตุดินเหมือนกันกับคุณนะคะชาวราศีกันย์ขึ้นมา Eight of Wands ถ้าคนคนนี้นะคะในอดีตที่ผ่านมาไม่ได้คุยกันนะคะไม่ได้คุยกันไม่ได้ มีการสนทนาอะไรกันเลยเขานิ่งเขาเงียบไปคนคนนี้นะคะไม่มองว่าเขาเองอยากกลับมาหาคุณ เขามองว่าคุณเองเป็นคนที่เขาอยากจะใช้เวลาด้วยอยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ด้วยมีโอกาสที่เขาอาจจะกลับเข้ามานะคะเพื่อที่จะ มาจุดไฟนะคะของความรักใหม่มามี passion ใหม่ๆให้กันและกัน คือจริงๆอ่ะ มันไม่ได้มีการหมายถึงว่าเขาทิ้งคุณเพื่อไปเริ่มต้นใหม่นะพลังงานที่เมย์ได้คือเขาเองอ่ะเพราะเมย์ถามว่าคนคนนี้เขาคิดยังไงกับคุณนะคะมันเป็นไพ่สองถ้วยเขารักคุณนะคะ ถ้าเป็นคู่ก็เป็นคู่เขาจะมองว่าคุณเป็นคู่เขาเป็นคนที่เขามองว่าอยากจะมีครอบครัวด้วยนะคะอยากจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆด้วยกันบางคนถ้าเป็นครอบครัวแล้วอาจจะอยากมีลูกกับคุณก็ได้นะคะแต่ในอดีตที่ผ่านมาอาจจะมีการนิ่งการเงียบหรือว่าด้วยความที่ตัวเขาเองเป็นคนไม่ค่อยพูดนะคะเป็นคนนิ่งๆนะคะหรือเป็นคนที่โลกส่วนตัวสูงชอบใช้เวลาอยู่คนเดียวเป็นหลักเนี่ยอาจจะทำให้คุณเองอ่ะอ่านเขาไม่ออกก็ได้นะคะแต่ลึกๆในสิ่งที่เขาคิดกับคุณน่ะก็คือรักแหละนะคะก็คือคิดว่าเป็นครอบครัวนะคะก็อยากพัฒนาอยากอยู่ยาวๆนะคะอะไรแบบนี้ ขยายไพ่สิบถ้วยค่ะ Eight of Swords เขาชัดเจนมากนะคะสิบถ้วยขยายไพ่หนึ่งดาบ อืมเมย์มองว่าเขาชัดเจนมากกับการที่ เขาต้องการอะไรจากคุณเขารู้แล้วว่าสิ่งที่เขาต้องการกับคุณคือเขาอยากเป็นคนเขาอยากไปให้คุณเป็นคนในครอบครัวของเขานะคะอยากอยู่ด้วยกันนานๆอยากแต่งงาน บางคนถ้าในอดีตที่ผ่านมาอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจนหรือว่าเขาเองไม่แน่ใจ มันจะมีแนวโน้มที่เขาเองชัดเจนหรือแน่ใจมากยิ่งขึ้นนะคะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ว่าจะไปในทิศทางไหน Page of Pentacles ขยายไพ่เจ็ดถ้วยนะคะ บางคนอาจอยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะคน คนคุยเหมือนเขาไม่รู้ว่าเขาจะเอายังไงกับคุณอะไรเงี้ย คือเขาเองก็ยังมีความ อ่า ไม่แน่ใจนะคะ ยังมีความคิดเยอะคิดมาก บางคนเขาไม่อยากที่จะทำลายความสัมพันธ์ไหม บางคนอาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานกัน หรือเคยเป็นเพื่อนกันมาก่อนอะไรประมาณเนี้ยนะคะ อืม สองถ้วย The Moon ขยายไพ่ Hermit ค่ะ อืม เจ็ดไม้เท้า โอเค ขยายไพ่หนึ่งไม้เท้า ห้า Five of Swords โอเค ใต้สำรับเป็นไพ่หกไม้เท้า ถ้าคุณมีความคำถามว่าทำไมคนคนนี้ช้าจังในอดีตที่ผ่านมา เมย์มองว่าพวกเขาเองชอบอยู่คนเดียวเป็นหลักนะคะ แล้วก็กลัวเสีย อ่า เสียชีวิตส่วนตัวนะคะ มันเป็นสิ่งที่เขาเองไม่อยากจะเสีย อ่า หรือว่าเขาเองอะยังชอบอิสระอยู่ บางคนเขาอาจจะยังมีความคิดว่าอยากจะทำอะไรต่อในชีวิต บางคนเขาอาจจะอยากไปเรียนต่อค่ะ หรือว่าทำอะไรอยากเอาพลังงานของตัวเองอะไปโฟกัสกับเรื่องอื่นอยู่ แต่ถามว่าเขารักคุณไหม เขารัก ถามว่าเขาอยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ไหม อยาก แต่ณตอนนี้เมย์มองว่าเขาชัดเจนกับตัวเองระดับหนึ่งว่าคุณเองเป็นคนที่ใช่ หรือว่าเขารู้สึกว่าคุณเองอยู่กับคุณแล้วเอง อยู่กับคุณแล้วเขามีความสุข เขาอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์นะคะ ไปให้ในถึงจุดที่เขาเองต้องการ แต่ณตอนนี้เมย์มองว่าพลังงานของเขาอะมันมีเรื่องอื่นนะคะ ที่เขาเองจะต้องคิดนะคะ จะต้องพิจารณาอยู่หลักๆ น่าจะเป็นในเรื่องส่วนตัวนะคะ หรือว่าเรื่องที่เขาเองจะต้องคิดว่าจะเอายังไงกับชีวิตตัวเองนะคะ หรือว่าหาคำตอบให้ตัวเองก่อนว่าชีวิตตัวเองตอนนี้อยู่ในจุดไหน อยู่ในระดับไหนพร้อมหรือยังนะคะ ที่จะมีคุณอยู่ในชีวิตหรือพร้อมหรือยังที่จะจริงจัง แต่ว่าความรู้สึกที่เขามีให้คุณน่ะ เมย์มองว่าชัดเจนว่ารักว่าชอบนะคะ แล้วก็รู้สึกดีมากๆนะ โอเค ต่อไปนะคะ เรามาดู Romance Angel ว่าไพ่อยากจะบอกอะไรกับชาวราศีธาตุดินนะคะ ในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้เนาะ ครึ่งเดือนแรกเดือนพฤษภาคมนะคะ Express your express your love นะคะ Go ahead and make the romantic gesture อืม Recognition someone from from your past is returning to your life นะคะ Separations time apart from your partner is on horizons อีกหนึ่งใบค่ะ Wedding wow um this situation involve marriage นะคะ แล้วก็ใต้สำหรับเป็น true love อืมไพ่บอกว่ามันมีโอกาสที่จะเป็นคนเก่าๆนะ ที่เลิกลากันไปแล้วนะคะ แล้วก็มีโอกาสที่เขาเองอาจจะเคยมีครอบครัวอะไรมาก่อน หรือคุณเองอาจจะเคยมีครอบครัวมาก่อน เป็นความสัมพันธ์ที่เคยมีการแต่งงานนะคะ เกิดขึ้นมาก่อนเนาะ ก็ได้ หรือบางคนนะคะ คนเก่าๆจะกลับมาแล้วมันจะมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้น มันก็ค่อนข้างคล้องจองกับไพ่ที่ขึ้นมานะคะ กลับมามาพูดอะไรบางสิ่งบางอย่าง มาพูดความรู้สึกที่ไม่ได้พูดไม่ได้คุยกันนะคะ แล้วมีโอกาสที่คนคนนี้จะเป็น true love ของคุณก็ได้นะคะ เป็นไพ่ chemistry นะคะ There's strong magnetic attraction here มันเป็น เป็นคนที่มีเคมีตรงกัน แต่อยู่ดีอาจจะหายกันไปหรือไม่ได้คุยกันไม่ได้เคลียร์กันนะคะ แต่คนคนนี้เขามีความรักให้กับคุณอยู่ มีโอกาสที่จะเป็นคนเก่าๆที่วนกลับมา หรืออาจจะเป็นคู่เก่าในอดีตชาติของคุณก็ได้ที่ณชาตินั้นน่ะเราจบกันแบบไม่เคลียร์นะคะ แล้วชาตินี้จะวนกลับมา แล้วเหมือนได้คุยกันใหม่ได้เคลียร์นะคะ ก็ได้มันขึ้นมาลักษณะนี้นะคะ บางคนถ้ารอใครบางคนหนึ่งกลับมานะคะ แล้วคนเก่าๆกลับมามีโอกาสนะ แล้วก็อาจจะมีโอกาสที่จะกลับมาแล้วความสัมพันธ์จะพัฒนาไปแบบชัดเจนด้วยนะคะ โอเค มาดูกันว่าคนคนนี้ถ้าเขาบอกอะไรกับชาวราศีธาตุดินได้เขาอยากจะบอกอะไรคะ บุคคลคนนี้ถ้าเขาอยากบอกอะไรกับชาวราศีธาตุดินนะ ถ้าเขาบอกได้ตอนนี้เขาอยากจะบอกอะไรคะ I can't be with you บางคนในอดีตที่ผ่านมาเขาบอกว่าเขาไม่สามารถที่จะอยู่กับคุณได้นะคะ จะเป็นความสัมพันธ์ลักษณะนั้น Wait for me เขาอยากที่จะให้คุณรอเขานะ Stay เขาไม่อยากให้คุณไปไหนนะคะ เขาอยากให้คุณอยู่กับเขานั่นแหละ I wish I can do it แล้วก็อีกหนึ่งใบ I'm planning on talking to you ใช่เลย ตามพลังงานที่ไม่ได้ แต่สำหรับเป็น Marry Me Wow โอเค มีโอกาสนะคะ ที่ถ้าเขาบอกได้ตอนนี้เขารู้ว่าเขาอาจจะยังอยู่กับคุณไม่ได้ในอดีตที่ผ่านมา หรืออนาคตอันใกล้ก็อาจจะยังทำไม่ได้ เพราะไม่มองแล้วว่ามันเหมือนยังมี obstacle มันเหมือนมีอุปสรรคอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ยังเป็นอุปสรรคในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้อยู่ เขาอยากจะให้คุณรอเขานะ คุณจะรอหรือไม่รอ อันนี้แล้วแต่คุณตัดสินใจนะคะ แต่ว่ามีโอกาสที่คนคนนี้อาจจะติดต่อคุณมาเร็วๆนี้นะคะ อ่ะไหนดูซิ <coughs> เขาอยากจะบอกอะไรกับชาวราศีธาตุดินต่อคะ I replay our conversation over and over นะคะ แบบว้าว เขาลืมคุณไม่ได้แหละ อาจจะมีเรื่องราวอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ บทสนทนาอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เขาเองอะเอาออกจากหัวไม่ได้ระหว่างคุณกับเขานะคะ I can't stop thinking about you สองใบนี้นะ เขาคิดถึงคุณตลอดนะคะ แล้วเขาก็ไม่สามารถที่จะเอาคุณออกจากหัวได้นะคะ I will wait for you I will wait a sign I will wait for a sign from you นะคะ บางคนเขารอนะคะ รอแบบรอสัญญาณอะไรบางสิ่งบางอย่างจากคุณนะคะ บางคนคุณก็นิ่งใส่เขาเลยนะคะ เป็นไปได้ว่าคุณเองอาจจะไปโฟกัสเรื่องอื่นอยู่ก็ได้ เลยไม่ค่อยได้สนใจเขา หรือว่าไม่ค่อยได้สนใจเรื่องความรักสักเท่าไหร่ บางคนที่เขาไม่กล้าเข้าหาเพราะคุณนิ่งใส่เขาเลยนะคะ เป็นไปได้นะ The timing just wasn't right for us นะคะ <coughs> We will be together again อืม พลังงานว่าชัดเจนมากๆนะคะสำหรับชาวราศีธาตุดิน ช่วงเวลาที่คุณเจอเขา ช่วงเวลาที่คุณ spend time กับเขาในอดีตที่ผ่านมามันยังไม่ใช่นะคะ คนคนนี้จะกลับมาใน ในจังหวะเวลาที่เหมาะสมนะคะ เพราะเขาบอกแล้วว่าเราจะกลับมาอยู่ด้วยกันอีกครั้งหนึ่ง แต่ตอบไม่ได้นะว่าเมื่อไหร่ เป็นไปได้ว่าบางคนอาจจะมาในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้ หรือบางคนอาจจะต้องใช้เวลานานกว่านั้น เนื่องจากมันเป็นไพ่ภาพรวมนะคะ แนะนำว่าปรึกษาส่วนตัวดูดวงส่วนตัวดีกว่านะคะ ว่าก็อาจจะไม่ได้ตรงกับทุกท่านทุกคนนะคะ เมย์มองว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ได้ทะเลาะไม่ได้มีปัญหานะคะ แต่อาจจะไม่ได้มีการคุยไม่ได้มีการเคลียร์แล้วหายกันไปเลย ไม่ได้มีการนอกใจด้วยนะคะ อืม แต่อาจจะมีเรื่องอื่นเข้ามาทำให้ความสัมพันธ์มันเป็นไปไม่ได้นะคะ เรื่องระยะทางหรือเรื่องอะไรแบบนี้นะคะ เรื่องของเวลาที่มันไม่ตรงกันนะคะ ก็ได้เหมือนกัน อืม ไพ่อยากจะแนะนำอะไรกับชาวราศีธาตุดินคะในเรื่องของความรัก Romance นะคะ Lavish the one you love with personal attention and affections หมายเลข ยี่สิบห้า นะคะ อ่ะติดมาสองใบเมย์ก็จะเอาทั้งสองใบนะ Spend quality time together, listen and talk to each other นะคะ แล้วก็ listen with your heart. You are listening but need to hear with loving heart ไพ่บอกว่าถ้าวันในวันหนึ่งอ่ะ เขาติดต่อคุณมาแล้ว อยากจะให้ฟังเขาด้วยความเข้าใจ ฟังเขาด้วยหัวใจนะคะ มีโอกาสที่อาจจะได้ใช้เวลาร่วมกัน ถ้ามีโอกาสก็ขอให้ใช้เวลานั้นแบบเต็มที่นะคะ แล้วก็ใช้เวลาด้วยกันนะคะ ปลดปล่อยให้หัวใจคุณน่ะได้มีความรักนะคะ ได้มีความรู้สึก ได้รับความรู้สึกนั้นแบบเต็มที่นะ อย่าปิดกั้นตัวเองนะคะ ถ้ายังอยากที่จะให้โอกาสเขาอยู่ แต่ถ้าตัวคุณเองบอกเออไม่รอละ อยากไปเจอรักใหม่ อยากไปเจอคนใหม่นะคะ ก็เปิดโอกาสตัวเองเต็มที่ให้ไปเจอรักใหม่ หรือคนที่เป็นคู่ใหม่ๆก็ได้เหมือนกัน เพราะคุณเองก็มีโอกาสที่จะได้เจอคนที่เป็นคู่ครองนะคะ ที่เป็นคนใหม่ๆ แล้วมีโอกาสจะเป็นคู่ได้นะคะ เป็นโซลเมทของคุณได้เหมือนกันเนาะ โอเคค่ะ ไม่น่าจะมีอะไรแล้วล่ะสำหรับความรักของชาวราศีธาตุดินนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ดูแลสุขภาพร่างกายให้แข็งแรง วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ดูดวงส่วนตัว แอดไลน์ ไอ ดี ที่เมย์ให้ไว้ใต้คลิปไว้ได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย